เฮียนภาษาอังกฤษสบับทองจำไงประโยคสักส่วนขึ้นต้นด้วย let book verb สองหนึ่งแปลว่าเข้ากันตี 1. let's go now เข้าไปเดนหนีตีส let's go there now เข้าไปนั่งทีนั้นเดียวนีตี 3. let's go to the see doctor เข้าไปหาหมอกันตี C. let's study this lesson now เข้าเริ่มเฮียนกับบทเรียนนี้ตี 5. let's study those words เข้าเฮียนคำศัพท์เหล่านี้กันตี 6. let's read the n e w p a p e r เข้าอ่านหนังสือพิมพ์กันตี 7. let's walk to school today เมื่อนี้เข้าอย่างไปโรงเรียนกันตี 8. Let's listen to the radio. เข้าฟังวิทยุกันตี 9. Let's go to the sea movie. เข้าไปเบิ่งละคอกันตี 10. Let's watch the television tonight. คืนนี้เข้าไปเบิ่งโทรภาพกันตี 11. Let's finish the work now. เฮ้าเลิกเวียกกันด้แล้วตี 12. Let's go to the department store. เข้าไปหานค้าหานขายสินค้ากันตี 13. let's study those one lessons เข้าทบทวนบทเรียนเหล่านี้กันตี 14. let's move into the living room เข้าย้ายไปห้องรับแขกกันตี1ิห let's start working now เข้าเริ่มเรียนตอนนี้กันตี 16. let's have dinner เข้าหาประทานอาหารแรงกันตี 17. let's have lunch เข้าหาประทานอาหารเพ่นกันตี 18. let's go to the party เข้าไปงานเลี้ยงกันตี 19. let's go to the meeting เข้าไปประชุมกันตี20 let's go shopping เข้าไปซื้อของกันตี